ทรงเป็นกันเองและมีพระเมตตาเป็นที่สุดแล้วจะไม่ให้รักได้เช่นไร คุณแทนช่างภาพจาก tanstudio ได้โพสต์ข้อความว่า ทรงเป็นกันเองและมีพระเมตตาเป็นที่สุดแล้วจะไม่ให้รักได้เช่นไร ทรงแตะไหล่แล้วตรัสว่า คนนี้เป็นกำลังสำคัญ จากที่ตั้งใจว่าจะถ่ายทอดพระจริยวัตรที่งดงามจนถือกล้องไม่ไหว ตอนนี้เปลี่ยนใจ ถือไม่ไหวก็จะปั้นเด็กถือกล้องคอนโทรลหลังกล้องไปจนตายเลยเพคะ คุณแทนกล่าวไว้ชอบพระราชินีฉลองพระองค์ในเครื่องแบบลำลองเสียจริง ทรงทะมัดทะแมงธรรมชาติส่วนได้กว้างอย่างพระทัย ดี้นิติพงษ์ห่อนาคขอบคุณข้อมูลจากเพจดี้นิติพงษ์ห่อนาค ขอบคุณภาพและข้อความจาก tanstudio ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ